เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็นมิตซูนะครับ Mitsubishi lancer ปี06 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย สีสันเงาฉ่ำเลย แม็กสวยยางดอกดี พร้อมใช้ น้ำมันล้วนนะครับน้ำมันล้วนๆไม่แก๊สเครื่องสดๆ 1.6 หัวฉีดครับประหยัดน้ำมันมากๆช่วงล่างแน่นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ราคามอไซค์38,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆ คุ้มๆ 38,000 บาทนะครับ รถพร้อมใช้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภายในยังสมบูรณ์ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมเบาะหนังดำแดง กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ใช้ได้ครบห้องโดยสารสะอาดมาก ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ เกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ